Lakhok Spirit คืออะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบให้ทุกคนเองค่ะ ไลน์แอดหลักหกสปิริตก็คือการรวมตัวของชาวชุมชนหลักหกที่อยากมาร่วมทำงานจิตอาสา เพียงแค่ add ไลน์หลักหกสปิริตแค่นี้เราก็สามารถมาทำความดีด้วยกันได้แล้วค่ะ กลุ่มแรกคือนิสิตนักศึกษา อาจารย์ ประชาชน รวมถึงชาวชุมชนหลักหกที่อยากมาร่วมทำงานจิตอาสากับทางเราค่ะ กลุ่มคนเหล่านี้นะคะ หลังจากที่ทำงานจิตอาสาเสร็จแล้วจะได้รับเหรียญ Spirit Coin ค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญที่สามารถเอาไปแลกรับส่วนลดกับร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการค่ะ กลุ่มที่สองนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มร้านค้าที่จะมอบส่วนลดต่างๆให้กับชาวจิตอาสาค่ะ เพียงแค่ท่าน add ไลน์แอดหลักหกสปิริตแค่นี้ร้านค้าของท่านจะเข้าสู่โครงการของเราค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้น หนึ่ง เปิดไลน์ค่ะ สอง สแกน คิว อาร์ Code และกดเพิ่มเพื่อน สาม ลงทะเบียนค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถเป็นสมาชิกของหลักหกสปิริตได้แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลังจากที่เราสมัครไปแล้วเนี่ย เราสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของเราได้ตลอดเวลา และสามารถรับรู้ได้ว่าเรามี coin อยู่เท่าไหร่ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะรับรู้กิจกรรมข่าวสารทุกอย่างเกี่ยวกับจิตอาสา และที่สำคัญนะคะ coin ของเราไม่มีวันหมดอายุค่ะ เห็นไหมคะว่าโครงการของเรามันดีขนาดไหน อย่าลืม add ไลน์แล้วมาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ บ๊ายบาย